สวัสดีค่ะสวนธนภัทรสกลนคร วันนี้พามาชมไผ่ข้อถี่นะคะ ตัวนี้เป็นไผ่ที่นิยมใช้ไปทำไม้ตะพดนะคะ หรือว่าทำไม้เท้า เป็นไผ่ที่ข้อปล้องถี่ค่ะ เป็นไผ่อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าปลูกสะสมนะคะ ตัวนี้เป็นไผ่เปร็งสุพรรณบุรีค่ะ ตัวนี้ขุดเหง้านะคะจากต้นพันธุ์ของทางสวน เป็นต้นพันธุ์ที่ได้จากการเพาะเมล็ดนะคะ ตัวนี้จะเป็นไผ่ที่ทราบอายุ ข้อถี่สวยมากนะคะ ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์ค่ะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบไผ่ที่เป็นไผ่แปลกนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ที่น่าสนใจ ซึ่งเป็นไผ่ที่ข้อปล้องถี่นะคะ ถ้าจะเทียบกับไผ่สายพันธุ์ธรรมดาแล้วก็จะมีความแตกต่างกันเยอะอยู่พอสมควรค่ะ อันนี้ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ทางสวนก็มัดเพื่อให้กิ่งของเขาเข้ามาหากัน เพราะว่ากิ่งของเขาบานออกไปทางด้านข้าง สวยมากค่ะชุดนี้สนใจหรือมีข้อมูลสอบถามทักมาพูดคุยกับเราได้ค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า สวยมากค่ะ ข้อถี่มากๆเลยนะคะตรงนี้ ติดตามรับชมคลิปวิดีโอต้นพันธุ์ได้นะคะ ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ